สวัสดีค่ะ
ครับ
แล้วก็สวัสดีพี่กล้วยด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่กล้วยค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างคะออกรถกับทางพี่ปุ๋ย
ครับผม ก็มีความรู้สึกประทับใจครับแล้วก็ยินดีครับผม
ตัวรถเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นตัวรถที่แบบเราไม่เคยใช้มาก่อนที่เป็นรถลักษณะใหญ่แล้วก็แบบค่อนข้างใหญ่แล้วก็ ถูกใจครับ ครับผม
แล้ว ทางการต้อนรับบรรยากาศภายในโชว์รูมของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ รู้สึกว่าต้อนรับดีครับผม
โอเคค่ะนี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งเสียงจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะต้องขอขอบคุณพี่กล้วยด้วยนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะยินดีต้อนรับกลับสู่วันใหม่ด้วยนะคะเรียบร้อยเนี่ย กับหัวไง เรียบร้อยค่ะวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะที่หนูมอบให้ค่ะยินดีกับรถคันใหม่นะคะต่อไปก็วางอยู่หน้ารถได้เลยเนาะ แค่นี้ก็ดี ขอบคุณนะคะยินดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ